สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผมเช้าวันนี้พาทุกคนได้มาดูบริเวณ พื้นที่เล็กๆนะครับในการทำเกษตรอาจจะถ่ายหลายๆรอบอาจจะถ่ายหลายๆครั้งก็อย่าเพิ่งเบื่อในสิ่งที่ผมได้นำเสนอเลยกันนะครับ วันนี้พามาดูบริเวณบ่อที่เลี้ยงปลาดุกแล้วก็เพาะแหนแดงครับตามที่เห็นปลาดุกน่าจะอิ่มแล้วนะครับขึ้นกินอาหาร นะครับนิ่งแล้ว บ่อนี้ลงไม่เยอะครับประมาณ200ตัวนะครับ เท่าที่เห็นคือหลังจากที่เราได้ ปล่อยปลาดุกลงไปแล้วก็ให้อาหารเนี่ยแหนแดงมันจะโตเร็วครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยเพราะว่า เมื่อเราให้อาหารปลาดุกลงไปบางครั้งมันกินไม่หมดครับพอมันกินไม่หมดมันก็จะเกิดการ เปื่อยยุ้ยไปทั้งหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับแหนแดงต่อไปครับวันนี้จะมาตักแหนแดงครับ ไปแบ่งปันให้กับ ปลัดที่อำเภอเมื่อวานไปอำเภอเห็นท่านปลัดท่านบอกว่า ผมอยากจะได้แหนแดงเพราะว่าแหนแดงผม มัน เหมือนกับเวลาเพาะกลางแดดนี่มันจะไม่รอดนะครับก็เลยอ่ะถ้างั้น ก็พอที่จะมีนะครับผมก็ได้ตักไป ใส่บ่อทางนู้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับตักแป๊บเดียว เยอะแล้วนี่ ขึ้นมาคือตักไปใส่บ่อที่เลี้ยงปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ให้มันเป็น เหมือนกับ ตัวที่ป้องกันในเรื่องของแสงแดดด้วยแล้วก็จะเป็นอาหารได้ด้วยสำหรับในเรื่องของปลาทับทิมปลานิลเขาจะกินดีนะครับ เขาเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่พอโตขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ จะกินดี นี่ครับได้ละ ก็ประมาณนี้ผมไม่ได้มีขายนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะลองหาซื้อเพื่อที่จะเอาไปเพาะเลี้ยงนี่ผมก็เห็นใน พวกอะไรอะที่เขาขายกันก็จะเป็นในเพจต่างๆเขาขายทุกวันนี้ขายถูกแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณโลละ60-70นะครับผมก็อยากจะเห็นในรูปแบบนั้นแหละนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เพาะยากเท่าไหร่หรอกนะครับ เวลาขายก็สงสารเกษตรกรนะครับอยากจะให้ เรามีสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นแบบลดต้นทุนนะครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่เกษตรกรเราโดนเอาเปรียบผมก็มองว่ามันเป็นการหากิน บนความยากจนของเกษตรกรเราแบบนั้นก็ไม่ดีครับคือของผมแล้วนี่คือถ้ามีนี่ผมก็จะแบ่งปันทุกคนที่มานะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องได้กำไรอะไรมากมายถ้าได้ในกรณีที่ไปส่งก็นิดๆหน่อยๆครับค่าจะส่ง นี่ครับได้มาละขนาดนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวจะใส่ถุงแล้วก็ เอาไปฝากท่านปลัดกันนะครับนี่มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเราแบ่งปันกันได้ควรที่จะแบ่งปันครับนี่คือสังคมแห่งความยั่งยืนและก็สังคมที่เรียกว่ามันเป็นสังคมแห่งความพอเพียงที่มันควรที่จะอยู่คู่กับสังคมไทยเรานะครับ ประมาณนี้เลยนี่ครับบริเวณสวนเล็กๆของผมก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นกล้วยเล็กๆน้อยๆ ผสมผสานมองไปมันก็จะมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นครับมีมะละกอมีมะนาวโอ้ทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็กำลังลงสะเดาอยู่นะครับ สะเดานั่นนู่นนี่หลายๆอย่างมองไปยางเดี๋ยวผมก็คงจะทยอยตัดออกเรื่อยๆครับเห็นไหมครับนั่นคือโมเดลแรกนะครับที่ได้ทยอยตัดออกไปแล้วก็เปลี่ยนจากคำว่าต้นยางกลายไปเป็นต้นกล้วย แต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบไม่ได้บังคับว่า มันจะดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ อยากจะให้ทำแบบนี้นะครับผมก็มองว่าผมก็อยากจะทำแบบนี้แหละนะครับมันเป็นความสุขทางใจที่ผมได้ไปดูได้หลายที่แล้วก็อยากจะมาทำแบบนี้โอเคครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดูกันนะครับ กับบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็กแล้วก็สวนเกษตรบริเวณเล็กๆหน้าบ้านนะครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ